ห้าสิบถุงเอานี้ไปด้วยแม่
คอมฟอร์ตลังหนึ่ง
แม่เอาไปขายแล้วไปกิน
ใช่กิน
ปะทูเม็ดเผาห้าสิบถุง กินกี่วันหมดเนี่ยแม่โทรมาจะเอาเม็ดเผายี่สิบถุงอ่ะแม่คุณแม่มาแล้ว มาถึงร้านแล้วนะโทรมาเมื่อตอนประมาณบ่ายโมงได้เนาะอันนี้ห้าโมงมาถึงร้านแล้วมา
คิดว่าจะปิดไง
อ๋อ
ก็เลยบอกลูกรีบขับรถเลย
เลโอเนี่ยโทรมาตอนบ่ายโมงกว่าเนาะห้าโมงมาถึงร้านแล้วมาเอาเม็ดเผา
ใช่พอดีตอนนั้นอยู่แบ็กเกต
อ๋ออยู่เวสเกตอ๋อคุณแม่มาจากไหนจ๊ะ
เอาถึงหันแบ็กเกต ประชาชื่น
มาจากประชาชื่นเนี่ยมาซื้อเม็ดเผาส่งไม่ทันใจก็มาเอง
ใช่
วันนี้แม่ได้เม็ดเผาไปห้าสิบถุง
อ่า
เอาไปห้าสิบถุงเลยเหรอแม่
ใช่แล้วนี่ลังหนึ่ง
เอานี้ไปด้วยแม่
คอมฟอร์ตลังหนึ่ง
แม่เอาไปขายแล้วไปกิน
ใช่กิน
แม่เอาไปกิน ปะทูเม็ดเผาห้าสิบถุง กินกี่วันหมดเนี่ย
ก็แบบแจกด้วยไง
แจกด้วยอ๋อ
แจกด้วยกินด้วย
นวดน้องมันไปหามาให้อยู่ในบ้านนวดจะเม็ดเผาอะน้องมันไปหา
อืม
แล้วก็จะเอาไอ้